นี้นะครับ ดู ถ้าถนอมอาหารแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เนื้อ ถ้าสมัยก่อนอ่ะ มันจะเป็นเนื้อหมู หมูป่า วัว ควาย อะไรพวกเนี้ย เวลาได้เนื้อมาเขาก็จะผึ่งไฟไว้ แล้วก็จะเสียบไว้แบบนี้นะครับ เวลาทำกับข้าวทีก็จะเอาลงมานะครับ ถ้าไม่เก็บไว้แบบนี้ มันก็จะทำให้แบบเน่าเสียนะครับ ดังนั้นแล้วเขาก็เสียบไว้แบบนี้เป็นชิ้นใหญ่ๆ บางทีก็ปล่อยให้มันแห้งแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วถ้ามันแห้งแล้วคือมันจะทำให้น้ำของตัวเนี้ยคือมันอร่อยนะทุกคน คือมันอร่อย อันนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้ตัวนี้มันแห้งแล้วเนาะ ผักแห้งแล้ว แต่พรุ่งนี้ก็แบบจะเป็นหน่อไม้แห้งอะไรแบบ อะไรประมาณนี้นะครับ ดู เสียบกันไป มันก็เป็นวิธีการของคนสมัยก่อนเนาะ เวลาแบบไม่มีตู้เย็น ไม่มีอะไรที่อำนวยความสะดวกเหมือนสมัยนี้ เขาก็จะหาวิธีการ อันนี้เนื้อไก่ ปีกไก่นะครับ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือจะเป็นการที่แบบไฟจะมีตรงนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะแบบตากไว้แบบนี้นะครับ ตากเลย อันนี้ก็แบบเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามันแห้งแล้วมันจะได้แบบไม่เน่านะครับ มันก็จะแห้งไปเลย แล้วเวลาทำกับข้าวทีก็จะเอาลงมาทำกับข้าวไว้แกงไว้ทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะมันแห้งแล้ว แต่มันก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็แบบอร่อยจริงครับ อันนี้ก็จะเป็นหนู หนูนี่ก็คือมันก็แห้งแล้วเนาะ อันนี้หนู เมื่อก่อนนี่ชอบกินขาตรงนี้มากเลย อันนี้จะกินขามัน
ขาคือมิลี่ใครนี่ นี่หมดซะนี่ ปากกาไปห้ามนี่ขี้นี่ดิ
อันนี้ ดูหนู มีใครเคยกินไหม ถ้าเป็นหนู อันนี้คือหนูในป่านะครับ ไม่ใช่หนูบ้าน ถ้าหนูบ้านนี่คือไม่กล้ากินเหมือนกัน อันนี้ก็จะต้มน้ำไว้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยสะอาด ดังนั้นแล้วคือเวลาต้มก็จะมีแบบตะกอนอะตกลงไปแบบใต้น้ำเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ดูนะว่าตะกอนอะมีเยอะขนาดไหน ก็คือเวลาดื่มน้ำก็ต้มไว้นะครับ อร่อยนะเนี่ย อันนี้ขา มันเปิดฝาหน่อย อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้านะทุกคน เดี๋ยวก็จะเห็นแบบน้ำที่แบบตกตะกอนอะเต็มเลย โอเค อะไรวะ เยอะแยะ อันนี้คืออะไรอะ พริก คือพ่อกับแม่ก็อยู่กันสองคน อิสุกุเสียอะไรคืออะไรปะล่ะ ดู กับข้าวที่กิน ผงชูรส อันนี้ที่นอนของแม่มีเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของพ่อ แต่วันนี้พ่อไม่อยู่นะ แชมพู อันนี้อะไรวะ ดู อันนี้คือแบบข้าวของนี่แต่ละชิ้นแต่ละอย่างแต่ละสิ่งแต่ละ โอ้ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย อะไรมีคาตะกี้เลยนะ ดูไฟฉาย มีไม่รู้กี่ชิ้นอะ ไม่เข้าใจมันเก็บไว้ทำไม อันนี้แมสดู ถ้าแบบอยู่ในเมืองนี่คือใช้รอบเดียวนะทิ้ง แต่ว่าเนี่ยก็ยังเก็บไว้อยู่ โอ้โห อันนี้ใครอะ สไปเดอร์แมนเหรอ สบู่ก็มี ดู อันนี้คือแบบเหมือนเจ้าที่เลยอะ ดูมีดเต็มเลย อะไรวะ อันนี้ปกติก็ไม่ค่อยแบบมาดูแถวนี้นะ ไม่เคยดูตรงนี้เลยนะ อันนี้คือถ่ายวิดีโอปุ๊บก็เลยถ่ายให้แบบดูทุกมุมเลยดีกว่า โอ้ มันเยอะมากจริงๆ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กะปิ อันนี้ก็กะปิ แต่หมดละ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นแล้วก็ถุง อันนี้ยาสูบแน่เลย เห็นปุ๊บรู้เลยยาสูบ ခညါဖိဃ့နၤ အတၢ်ထီၣ်အူထီၣ်ဘှဲးဒ်နၤ มีกับข้าวกับคน อาจจะ ดู มัน อันนี้คือแบบขึ้นราหมดแล้วนะเนี่ย นี่ปลานี่ขึ้นราหมดแล้ว တၢ်လီၤဖးဘၣ် นี่ผงชูรส ทำไมไว้โน่นไว้นี่ทีละนิดทีละหน่อย อันนี้มาม่า ดูมาม่า ดูเก็บมาม่า ฮะ อาจารย์เนี่ย มาม่าเนี่ย จะมีอะไร อะไรก็ไม่รู้ เก็บอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ดูดิ ขึ้นราขนาดนี้แล้วอะ ปลาเค็มอะ นี่ก่อนเลย อะ ดูตัวเบื่อ อ่ะ อันนี้ก็โยนไปหน่อยนะทุกคน โยนให้แม่หน่อยนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ คือเดี๋ยวบางคนจะดราม่าอีก เพราะผมยื่นให้แม่ยังไม่รับ คือมันเป็นกับข้าวที่แบบมันกินได้อะ แล้วแบบมันเก็บไว้มันก็ จะหมดกันพาดีเดี๋ยวเลย บะ เออ ซื้อแล้วแล้วเขาจะ
မ့ၢ်န့ၣ် ယဖးမုၢ်လၢဘၣ်ကဆှီလံ
ดูไก่ทีหนึ่ง โอเค ยังไงก็ โอ้ย ให้ดูอะไรก็ไม่รู้เนาะ นี่ ทีละอย่าง ทีละอย่างดู เยอะมากจริงๆ อันนี้คือแบบที่นอนของพ่อนะ ไม่รู้เก็บอะไรเยอะแยะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นน่ะมันขึ้นราหมดแล้วอะ เนี่ย อันนี้ก็คือให้แม่ดู บอกบ่นว่าไม่มีกับข้าวกิน ไม่มีกับข้าวกิน มันเก็บไว้ มันเก็บไว้แบบ
လၢကျါတၢ်လီၤဆီဒ်အံၤ မ့ၢ်ခံတဘ့ၣ် ဒ်ကျါအံၤ ကျါဂ့ၤ ယဖးကဆှီဒီးဖဲန့ၣ် အလီၤဖး ခီစူၤဝဲဖဲလဲၣ်လဲၣ်က့ၤ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำที่ตกตะกอนนะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะต้มไว้ให้แม่กิน ให้แม่ดื่มนะ เพราะไม่งั้นนะแม่จะไม่ทำ บอกตลอดเลยว่าเวลาดื่มน้ำให้ต้มน้ำ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยสะอาดไง ตอนเด็กคือเราก็ ตอนเด็กผมก็ดื่มแบบเนี้ยนะ แต่พอแบบโตขึ้นมาอะไรๆ แบบมันก็มีสารเคมีเยอะขึ้น เดี๋ยวเนี้ยการทำสวนเยอะขึ้น มันเลยทำให้น้ำไม่ค่อยสะอาดมากขึ้นเนาะ ดังนั้นแล้วกินอะไรก็คือแบบ พยายามที่แบบต้มไว้ก่อนดีกว่า ดู อันนี้ก็จะเป็นที่ของพ่อหมดเลย คืออะไรก็ไม่รู้ เยอะมาก อันนี้เหมือนเป็นรีวิวอย่างหนึ่งเนาะ คือแบบเปิดประมูลได้เลยอะ ประมาณนี้